แนวทางลาวพัฒนาของปู่45เนาะค่ะ
สวัสดีครับตอนนี้ ขวัญฟ้า
งวดวันที่ 6 ที่ 10 มิถุนายนพ.ศ.
พาโชคเนาะครับก็มาตามเลขลาวพัฒนา งวดประจำวันที่ 10 มิถุนายน 65เนาะครับ
2565เนาะค่ะ มาเบิ่งชมกันเลยเด้อค่ะว่า
ว่าปู่สิเน้นตัวใด
ปู่ 45จะให้แนวทาง
ปู่สิให้ตัวใด
เลขลาวพัฒนาเป็นตัวใดเนาะค่ะ
มารับชมรับฟังไปพร้อมกันเลยเนาะครับ
มารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
มาติดตามแนวทางสาวต่างประเทศเนาะ
กราบนมัสการครับ
ครับ
ครับผม
สาวลาวพัฒนานี่สาวลาวพัฒนาสาวลาวคักๆเนาะ
อืม
ครับ
นี่ก็เข้ามาหลายงวด งวดที่แล้วอาจารย์ให้เด่น74ไปชุด6โตเนาะแตกเปี้ยงเปี้ยง
ค่ะ
บาดนี้อาจารย์ให้เด่น94 2495อาจารย์บอกเบิ้ลในโตก็เบิ้ล22 44 99 55ก็แตก44เดินต่อเนื่องอีกพี่น้อง
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าเสียดายแต่ตัวนี้ไปแตกทางภาคอีสานทาง ภาคอีสานตอนบนก็คือแถวริมฝั่งโขงแถว 3-4 จังหวัดริมฝั่งโขงก็เจ้าเล่นชุด6โตเนาะ
ครับ
อืม ครับ
<coughs> ก็เจ้าก็ได้ไปแต่ว่าสำหรับทั่วไปที่เฮา มักเจาะมัก สาวลาวกันก็044ก็แตกไปเพราะว่า2495ก็เบิ้ล22 44 99 55เนาะก็
ครับ
เดินต่อเนื่องมาติดตามมานี่จากหลังจากวันพุธแล้วก็ลาวพัฒนาสาวลาวคักๆของอาจารย์งวดวันศุกร์ วันที่10เนาะ
อืม ครับ
ครับ
วันศุกร์ วันที่
ครับผม
10เนี่ยวันศุกร์วันที่10ตรงกับ ขึ้น11ค่ำ เดือน7ลาวเดือน6ไทย โอ้ยมันหลายอย่างเว้ยไทยทั้งลาวทั้งน้อย
อืม
ครับ
<laughs> เอาก็ว่าเป็นหยังเอาติดตาม
ค่ะ
สาวต่างประเทศ สำหรับผู้ที่ยังไม่มีแนวทางเนี่ยนะ จับบินรวมหวยหุ้นนอยลาวเมื่อวานอาจารย์อยู่ในกลุ่มของอาจารย์เนาะ อาจารย์ก็ ของเมื่อวานของวันพฤหัส อาจารย์ให้แตก เบิ้ล55แล้วก็ของ VIP แล้วก็รูด3ปกติแล้วก็ VIP แล้วก็ ให้ นอยพิเศษอีกนอยพิเศษก็แตกอีกแตก3นอยเลยเมื่อวาน มื้อนี้ก็ เตรียมตัวสาวลาวแตกมื้อนี้เตรียมตัวสาว
ครับปู
ครับผม
ลาวแตกจับบินรวมนอยได้สุกนี่ก็1 1นี่ก็ดีใจไปก่อนเลย
ครับ
ชนที่เลขกำลังวัน1แต่ว่าบ่มีแต่2โอ้2มีนี่เด้2ตัว
อืม
ครับปู
ครับ
เด่นด้วยนี่2เอา
อืม
เนี่ยชนเลขกำลังวันนี้ได้เปรียบแล้วเนี่ย เอาตัววิ่งลูดเน้นสุดๆอาจารย์ในวิ่งลูดที่เลข6รองที่เลข
ครับ
1ตัวเบิ้ลในโตเด้อพี่น้อง
ครับ
เลขชุด4ตัวนี่ของอาจารย์จะมี5162นี่เลขชุด4ตัวนี่
ครับ
5162เลขชุด4ตัวนะ
ชุดวินสี่ตัวนะปูเนาะ
ค่ะ
ชุดวิน4ตัว
ครับ
ปกติแล้วจะให้เบิ้ลในตัวแต่งวดนี้เขียนให้กลัวบางคนไม่เข้าใจเนาะ
อืม
ครับ
ครับ
ค่ะ
กัน11 22 55 6เน้นสุดๆคือ11กับ66นี่คือตัวเจ
ครับ
อืม
าะแบบ
อืม
ตามตัวที่เราเด่น51 52 61 62เน้นไปที่61กับ62ชุด 3ตัวเด่น162 562นี่
ครับ ครับ
คือตัวเด่น ของอาจารย์ใน ติดเลขกำลังวันพร้อม
ครับ
ครับ
ของวันศุกร์วันที่10ลาวคักๆลาวพัฒนา ตัวรองมี152 561
ครับปู
ไผมาขา152นี่ก็ดี เพราะว่าค่อนข้างที่จะออกบ่อย
ครับ
ค่ะ
แต่สูตรมาชนอยู่ที่6162นะพี่น้อง สูตรมาชน6162ก็คือถ้าใครชอบเบิ้ลก็มีสิทธิ์เลยละ116622เนี่ย มีสิทธิ์เลย เพราะว่า
ครับปู
ถ้าเบิ้ลแล้วสิเบิ้ลต่อเนื่องเด้สาวเล่า
อืม
ค่ะ
สังเกตเด้อ
ครับ
ถ้าเบิ้ลแล้วสิต่อเนื่อง
แม่นค่ะ
ครับ
แต่เราก็กันไว้10ตัวเราเจาะเอาแบบเน้นๆก็เจาะเอาตามนี้
ครับ
เพราะว่า
อืม
ครั้งที่แล้วก็เบิ้ล44
ครับ
ลาวพัฒนานี่คันได้เบิ้ลสิเบิ้ล3งวด4งวดซ้อนสิเบิ้ลไป3งวดสิเว้นงวดนึงก็สิเบิ้ลอีกคันได้เบิ้ลนะลาวนี่สิ
ครับ
ค่ะ
เป็นจังซั่น
ครับ
ถือว่าบ่ให้ถิ่มเลยนะครับเลขเบิ้ลนี่
เลขเบิ้ลนี่ทิ่มบ่ได้ลาวเพราะว่า
เลขลาวครับ
เผลอๆเบิ้ลต่อทั้งเดือน
ครับ
ครับ
ทั้งเดือนเลย
อืม
ก็สิมีเว้นแหน่งวด2งวดเท่านั้นแหละนอกนั้นก็สิเบิ้ลต่อทั้งเดือน
ครับปู
การแนวทางก็เดินเดินแต่ว่าตอนนี้ขาดจากเลข4ไปเลย04470ขาดไปเลยบ่มีเลยอยู่ในนี่
ขาดไปเลย ครับ
เพราะปกติแล้วเห็นว่าวันจันทร์นี่ คันเขา160เนาะ81เขาก็ยังติด0เด้เห็นบ่
ครับ
ค่ะ
ติด0บนล่าง ของงวดวันศุกร์ที่ผ่านมาก็102 41ก็ยังมามีติดเด้นี่เนี่ย1ก็ติด แล้วก็1ก็ติดนี่มันสิบ่ค่อยห่างกันนะ
ครับปู
บาดนี้มางวดเมื่อกี้นี่ก็ติด0เพราะ160 81ก็ติด0 บนล่างบัดงวดนี้ทิ้งขาดเลยทั้ง0ทั้ง4ทั้ง7ทั้ง1ไม่มีเลย
ครับ ครับ
047บ่มีเลยทิ้งขาดเลย
อืม
ครับ
อาจจะเป็นเบิ้ล
ค่ะ
ค่อนข้างสิล้านเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
อืมครับ
นะ อาจจะเป็นเบิ้ลเบิ้ลไว้10ตัวเนี่ยเอาเบิ้ลไว้10ตัวอ่ะก็เป็นแนวทางดีๆนำมาฝากกัน
ค่ะ
ครับ
สำหรับวันที่10เด้อลาวพัฒนาชุด4ตัวเนาะ
ครับปู
ค่ะ
5162เอาไป3ตัวหน้าชุด6ตัวนำก็ได้เพราะงวดที่แล้วก็แตกครึ่งหน้าแตกครึ่ง6ตัวแตกครึ่ง4ตัวเนาะ
ครับ
อ่ะก็พิจารณากันอาจารย์ก็มีแนวทางมาฝาก ขอให้แข็งแรงให้ร่ำให้รวยเด้อ
ครับ
ครับผม
ค่ะสาธุค่ะ
ครับสาธุครับปู
สาธุ
ครับเอาแค่เปล่าครับท่านผู้ชม
นี่เนาะครับแนวทางของ พระอาจารย์ต้นเศรษฐีเนาะครับเรือปู45ปูให้มาแล้วครับตัวเด่น6รอง1นะครับ ปูจับคู่ให้แล้วครับ พิจารณาเนาะครับตัวเด่น6162นะครับ162 562นะครับตัวรองก็พิจารณาเอาแต่ว่าอย่าลืมว่าเลขเบิ้ลเนาะครับปูก็เขียนให้4คู่ครับ11 22 55 66ครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ ขอให้โชคๆมั่นๆทุกคนทุกท่านเนาะครับคลิปนี้มีอย่างหลายขวัญฟ้าพาโชค ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้ามักก็กดติดตามนะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม